สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามาถ่ายแบบเรียวๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวพามาชม ลูกของ
บ่าวหัวแก้วครับ
บ่าวหัวแก้วคลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่บ่าวลูกบ่าวหัวแก้วนะครับควายเผือก นี่ครับแม่แม่เป็นสายใบยก <coughs> นะครับ เป็นร้านของใบยกแล้วแม่เขา แต่ว่าอันนี้เป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
ผสมจริงครับ บ่าวหัวแก้ว ลูกชายบ่าวหัวแก้วนะครับนี่ อายุน่าจะบ่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับเกิดจากการผสมจริงนะครับ ตัวผู้ <coughs> นี่นะครับ ลูกชายเบื้องลำตัว นี่ครับ หัวกะโหลกดีนะครับ ขาดีเลย ถือว่าใหญ่นะครับนี่ ขาเพิ่นครับ ขาใหญ่ๆหน้าผากดีครับ นี่ ตัวผู้นะครับนี่ ลูกบ่าวหัวแก้วครับมากับเซียนปิง แม่นี่ชื่อว่าแม่ เอ่อ
พรรษา
พรรษา <coughs> นะครับ สายใบยกนะครับ นี่ครับ แม่เขา ลูกตัวแรก ตุปุเลยนะครับนี่ อยู่บ้านสะแบงนะครับนี่ แต่ว่าบ่ขอเอ่ยชื่อฟาร์มนะครับ ผู้ใดสนใจค่อยถามส่วนตัวมาครับ ว่ามาขอของเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่ครับ แม่ นี่ลูกชายบ่าวหัวแก้วให้เบิ่งชัดๆนี่แม่นะครับเขามีลูกชายกระทิงภู่อีกนะครับ กับแม่ต่อไปท่ายืนก็งามนะครับนี่ยืนงาม ลูกชายบ่าวหัวแก้ว เป็นไงครับเซียน
ดีนะครับตัวนี้คู่หลังโอ้ยไม่ต้องพูดถึงครับนี่
นี่ครับ ดีครับ ถือว่าดีเนาะลูกแรกครับนี่ ลูกแรก เบื้องนี่แม่ลูก นี่ครับ ลูกบ่าวหัวแก้วนะครับนี่ลูกชาย ตัวแรกของแม่พรรษา แม่พรรษานี่เป็นสายใบยกนะครับ เพราะว่าพ่อเพื่อนนี่เป็นลูกของใบยกครับพ่อเป็นลูกใบยกนะครับสำหรับแม่เพื่อนนี่เลย แม่ลูกนะครับ เดี๋ยว พาไปชมลูกชายกระทิงภูนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปไปชมลูกชายกระทิงภูนะครับ นี่นะครับ ลูกชายกระทิงภู ตัวหนึ่ง อายุประมาณ ห้าหกเดือนนี่แหละนะครับเนี่ยตัวนี้ นี่ครับ ลูกชายกระทิงภูนะครับ กับแม่เชอรี่ นี่ครับแม่เขา นี่แม่นะครับ อันนี้ลูกนะครับ ผสมจริง กับกระทิงภู ครับ ส่วนตัวนี้อีกอีกแม่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลูกชายกระทิงภู ไว้ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ ครับแม่เขาแม่เขากับประมาณร้อยสามห้า คือกัน น่าจะเป็นควาย สายเราเก่าเนาะเราอีสานนี่แหละ นี่นะครับ ลูกชาย กระทิงภูนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งข้างๆตัวนี้ ตัวที่อยู่ในภาพ ตัวด้านหลังอ่ะ บ่รู้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกกระทิงภูครับนี่ นี่ครับรอรอ ท่ายืนหกเดือนนะครับนี่หกเดือน ประมาณหกเดือน บ่ชัวร์คือกันนะครับ นี่ครับ นะครับ แม่เขาลูกแรกนะครับ ลูกแรกคือกันนี่ ลูกแรก ของแม่ เอ้ยบ่แม่นลูกแรก ลูกที่สองนะครับ เพราะว่าแม่เชอรี่กินอยู่นั่น มี ขอดแล้วท้องหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นตัวที่สอง เป็นลูกชายกระทิงภูนะครับ เมืองหน้าตา บ่มีเบอร์โทรอิหยังให้ติดต่อนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ครับมาขอเพิ่นไว้ซื่อผู้ใดสนใจก็ค่อยถามมา นี่ครับ ลูกชายกระทิงภูจากการผสมจริงนะครับ อันนี้เพิ่นปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลย แม่ก็สิ อาจสิ ส้มๆจักหน่อยนะครับ ลูกกินนม นะครับ สถานะแม่ก็ เอาผสม ไดมอนด์ไป นะครับ <coughs> ไปผสมไดมอนด์ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับรอเบิ่งผ่านรอบบ่ นะครับ นี่ครับ ลูกชาย ครับ อันนี้ลูกชายกระทิงภู ตัวข้างล่างนะบ่แม่นเด้อครับ ตัวข้างล่างนี่เป็นของแม่นี่ครับ แม่มะลินี่นะครับ แม่มะลิ แต่ว่าพ่อนี่บ่แน่ใจนะครับ ตัวผู้กัน แต่ว่านี่ลูกชายกระทิงภู ครับ ลูกชายกระทิงภู กับ แม่เชอรี่ นะครับ เอาครับ ถ้าใครสนใจก็ค่อย คอมเมนต์มาถามนะครับ อันนี้เอามาถ่ายแบบเรียวๆให้เบิ่งซื่อนะครับ พอดีออกมาเบิ่งของเพิ่น ก็เลยมาถ่ายไว้ นะครับ เพื่อมีคนสนใจเพื่อ มีพี่น้องมักนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครสนใจก็ค่อยติดต่อมานะครับ